สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของพานาเก้ากิโลนะครับ อาการนะครับมีเสียงดังเวลาซักนะครับ ปั่นแห้งไม่ดังนะครับ ก็สังเกตว่านะครับ ตัว ตัวถังเนี่ย มันหมุนซ้ายขวาได้นะครับ โดยปกติมันจะหมุนซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ก็คือตัวแกนมันจะมีลูกปืนวันเวย์อยู่นะครับ มันจะหมุนได้แค่ข้างเดียว ตัวถังนะครับ อ่า ไม่ใช่ใบพัด ตัวถังจะหมุนซ้ายขวาไม่ได้ครับ จะหมุนได้แค่ข้างเดียว แต่ตอนนี้มันหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เดาว่าตัว ลูกปืนวันเวย์เสียนะครับ ทำให้ตัว มันได้ยินเสียงตัว ตัวเบรกนะครับ ผ้าเบรก อ่า เนื่องจากในโหมดของ อ่า ในโหมด ในโหมดซักนะครับ ตัวเดน มันไม่ได้คลาย ตัวเบรกนะครับ ไม่ได้คลายตัวผ้าเบรกนะครับ ทำให้ตัวเบรกมันยังติดอยู่กับตัว ตุ้ม อ่า หรือว่าตุ้ม ตุ้มแกน แกนซักนะครับ อ่า ทีนี้เวลามัน มันซัก อ่า มีการเหวี่ยงผ้านะครับ ทำให้ เสียงเบรกกับตัวเสียงตุ้ม อ่า แกนเนี่ย มันเสียดสีกันนะครับ ทำให้ มีเสียงดังนะครับ เบื้องต้นนะครับ <coughs> ต้องเปลี่ยนทั้งแกนนะครับ อาการนี้นะ เปลี่ยนเฉพาะลูกปืน ก็ได้นะ <laughs> แต่เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนแกน ใช่ไหม นี่นะครับ อ่า ตัวผ้าเบรกจะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็น เป็น เป็นแผ่น ถ้าเป็นเม็ดเหล็ก เหล็กผ้าเบรกนะครับ อันนี้ตัวเป็นตัวที่ตุ้มผมบอก ไอ้ตัวนี้จะเป็นของแกน ใช่แกนซักเนี่ย ของแกนปั่นเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่าด้านในข้างในข้างในนั่นจะเป็นเฟืองของแกนซักนะครับ นะมันก็มาทะลุอีกข้างหนึ่งนะครับ ถอดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> คอยเชือก เอาละ
สายมันต้องตัด
ตัวนี้เราจะไม่ตัดสายนะครับ เราจะห้อยนะครับกับบ้าน บ้านมีรูเยอะอยู่แล้วนะครับ นี่นั้นเดี๋ยวผมให้ดูขอบพนามันเป็นไง สายมันต้องตัดนะครับ เพราะว่ามันเชื่อม หากันเนาะ เบื้องต้นนี่เราต้องถอดถังก่อนนะครับ แล้วเราถึงข้อไปถอดแกนด้านล่างนะครับ ระวังตัวนั้นหักนะ น่าจะทำที่ไว้เกี่ยวง่ายๆเป็นเกาะเลย คลายเข้าคลายออก เบื่อมาก ก็ไม่มีอะไร เป็นขั้นตอนการถอดล้างถังนะครับ ปกติ ออกยัง มันถอดไม่หลุดหรอกตรงนั้น คือประมาณนั้นนะ ก็ดึงออก ดึงล้าน ดึงเลยได้ไหม คือ น่าจะยังไม่หมด ยังไม่สุด
เกลียวสองชั้น
สองชั้นแต่ว่าเราเอา เนี่ย อ่า ที่มันดึงง่ายนะครับ ก็คือตัว ตัวนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า อ่า เปลี่ยนได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเริ่มมีเสียงดังอีกนะครับ แต่ว่าที่เขาเปลี่ยนคือช่างเปลี่ยนแกนมือสองให้นะครับ ก็เลยดังอีกนะครับ ก็เขาใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วสิ่งที่เริ่มมีเสียงดัง ก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ ประมาณเกือบสามเดือนแล้วเนาะ ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าเขาเปลี่ยนจริงหรือเปล่า แต่แกนมือสองไม่น่าพัง ก็ไม่น่าพังไวขนาดนี้นะ ซักผ้าห่มหรือเปล่า ตอกเลยนะ ฝุ่น
เดือนหนึ่งไม่เยอะ
หลวมมั้งเนี่ย ให้มันหลวมปะ
รวม
โอ้ สุดยอด ความหน่อย ต้องล็อก ไปขูดนั่นน่ะ ขูดไหม ยกยกขึ้นหน่อย ทำไม ความความความ
เอ้ยเสียงดี
ไม่ใช่มันรูดซ้ายขวาได้ด้วยนะ แกนคนละรุ่นหรือเปล่า ทำไมถึงขูดอ่ะ มีรอยขูดด้วยนะ ไม่ใช่ดิ มันต้อง ล้างก่อนไหม มันต้องล้างก่อนค่อยถอดหรือเปล่า ถอดก่อนล้างแล้วมันจะเปื้อนข้างล่างไหม
อืม
<laughs> โอเค เดี๋ยวล้างก่อน <laughs> นะครับ เดี๋ยวล้างตัวนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ่าย ข้างล่างให้ดูนะครับ ตอนถอดเปลี่ยนแกนจากด้านล่างนะครับ ก็ทำการตะแคงเครื่องนะครับ สนิมกินอยู่นะแกนนะ สิบสาม เฮ้ย ถอดอันนั้นก่อนมั้ง ตัวสิบ สิบ เหล็กรองมอเตอร์นะครับ ตัว ยู นะครับ ตัวนี้ ตัว ยู รองมอเตอร์ สี่ตัวนะครับ รุ่นนี้ อ่า ซ้ายสองขวาสองนะครับ ตัว โมเล่เท่าเดิม <laughs> เมื่อ โมเดลโมเล่เหมือนโมเล่เล็กกว่าเดิมนะอันใหม่อะ แกนคนละรุ่นไหมเนี่ย ดูดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับ คอสั้นหรือเปล่ารุ่นนี้ อ่ะถอดสายพานแล้วนะ หนีบมือ ชุบ ในเบอร์สิบสามนะครับ สิบสี่ป่ะ
อันนี้สิบสี่
สิบสี่
จริงน่าจะสิบสามนะ
สิบสามลงหรือเปล่าไม่ลงป่ะ ไม่ลง
เบอร์สิบสาม
สิบสาม อี มันไม่ใช่ถังพานาแน่เลย ถังฮิตาชิหรือเปล่าเออมันจะถังไอ้นั่นหรือเปล่านะ ซัมซุงหรือเปล่า ถัง แอล จี หรือเปล่า <laughs>
อืม ตอนนี้ไม่มี
ใช่ไหม มันถัง แอล จี นั่นนี่
เออทาง แอล จี
<laughs> เอาเวรกรรมแล้ว คือเขาซ่อมมาแล้วนะครับ น่าจะยกทั้งเปลี่ยนทั้งถังเลยมั้งเนี่ย ถัง แอล จี จะเป็นเดนพานา <laughs> งงชิบหายเลย โยกโยกเดี๋ยวออกแล้วนะ
เอา
นี่นะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเดน แอล จี นะครับ เพราะมันมีสองเฟืองไง อืม หายวะ ก็โดย โดย โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นแกนของ แอล จี อ่ะ ไอ้สองเฟืองเนี่ย เวลามัน มันซักอ่ะ มันจะดึงเฟือง อืม ตัวนี้ดึงป่ะ ไม่ใช่ดึงเฟือง มันจะ <laughs> มันจะดึง ดึงผ้าเบรกนะครับ ให้คลายนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันซักมันจะเล่นตัว ของตัวเบรกได้ ทีนี้ตัวเบรกมันจะไม่เสียดสีกับตัว ตัวตุ้มตัวนี้นะครับ ทำให้ตัว ยกเครื่องขึ้นตีจากด้านบนลงนะ
น้ำเข้าเหรอ
ทำให้ตัวไอ้เนี่ย ทำให้ตัว ผ้าเบรกมันไม่ได้ติดกับตัว ตัวตุ้มข้างในเนี่ย ตัวแกนข้างในเนี่ย มันก็เลยมันไม่ดัง แต่ว่าทีเนี้ยพอมาใช้กับตัว ของเครื่องพานานะครับ ตัวเดน เฮ้ย ตัวเดนกี่สายเมื่อกี้ สามสายบ่ เออ ตัวเดนมันก็สามสายนะ แล้วมันไม่ดึงผ้าเบรกเหรอตัวเดนอะ แต่มันสนิมกินแล้วเนาะมันก็ดังอยู่ดีเลย โอ้เครื่องนี้มันมั่ว อืม ใส่ได้ปะเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวเดนโอ้ยตัว ตัวแกนของ แอล จี ใส่ นี่นะ เพื่อนๆดูนะครับ ตัวโมเล่เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ นะ <laughs> แอล จี ต้องตกแรงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อ่ะเออ
ไม่มีค้อนไง
ลองดู ถ้าเก้าหรือเปล่า เก้า มั่วแล้วเครื่องนี้ <laughs> แอล จี คอยาวนะครับ
ตัวเดียวกันเป๊ะ
เป๊ะเลยนะครับ มันเป็นสองเฟืองไงตัวเนี้ย แต่เดนมันเป็นเดน พานาหรือเดนมันก็ <laughs> งง งงชิบหายเลย ก็ใช้ นั่นแหละ ใช้ของ แอล จี ก็ถังก็ขูดเหมือนเดิมป่ะต้องแต่งถังนิดหนึ่งมั้ง
แต่งถัง
จะต้องขูดถังนิดหนึ่งอ่ะเพราะว่าตัวถังมันขูด อืม โอเคตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยว ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาตั้งตรงนี้อีกนิดนึง นะครับไม่มีอะไรก็ เรื่องของผ้าเบรกนั่นแหละถ้าไอ้น็อตตรงเนี้ย ไม่ใช่ผ้าเบรกดิเป็นของไอ้ที่เรียกอะไรตัวเฟือง เนี่ยเฟืองแกนตรงเนี้ย ตั้งยกต่ำยกสูงนะครับเนี่ย มันมีตรงเนี้ย น็อตตัวนี้นะครับ ก็ของใหม่ต้องตั้งนะครับโดยเฉพาะของฮิตาชินะครับผมบอกเลย ต้องตั้งนะครับฮิตาชิไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ฮิตาชิอยู่ตรง มันมีที่ตั้งอยู่ แต่ผมไม่มีตัว ตัวแกน เดี๋ยวถ้าถ้าเครื่อง Hitachi มาเดี๋ยวจะอ่าถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยน เปลี่ยนแกนปะเปลี่ยนแกนเป็นแกนใหม่แล้วไม่ได้ตั้งตรงนี้นะครับ มีสิทธิ์เดนเสียเลยนะครับ ไอเดนฝาแดงนะครับ ไอตัวละพันกว่าบาทอะ <laughs> นะครับ ไอตัวอะไรพันกว่าบาทนะครับ มือใหม่นะ ชุดละพันกว่าบาทอะ ถ้าคุณเปลี่ยนแกนซักนะครับ แล้วไม่ตั้ง ระยะเบรกนะครับ ระยะคลัตช์นะครับ มีสิทธิ์นะครับทำให้ตัวเดนพังนะครับ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่เสียเงินเพิ่มนะครับ <laughs> จากเปลี่ยนแกนอาจจะ ต้องไป เปลี่ยนเดนด้วยนะครับ ก็บานตะไทยนะครับทีเนี้ย รับรองถ้าใช้ของใหม่ขาดทุนแน่นอน โอเค เดี๋ยวมาดูตอนรออีกทีหนึ่ง ก็ที่ประกอบเสร็จตอนแรกนะครับ ตอนนี้มีปัญหาแล้วนะครับ คือลืมสังเกตไปนะครับ ตัวเดน มันเป็นของ พานาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเดนพานานะครับ โหมดซัก ในขั้นตอนแรกนะครับ ตัวเดนจะไม่ทำการดึงมอเตอร์นะครับ อ่าไม่จะจะไม่ทำการดึงเบรกคลัตช์นะครับ ดึงเบรก นะครับ ทีนี้ ผมเนี่ยไปใส่แกน แอล จี ตามเขาแบบเดิมนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์มัน fix ความสูงให้เท่ากับแกนของ แอล จี นะครับ ทีนี้นะครับ แกนพาอาเดนพานา มันดึงไม่ได้นะครับ คือ มันก็จะเกิดปัญหาเดิมนะครับ คือเบรกเสียงดังนะครับ ในอนาคตเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการถอดออกอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ต้อง <laughs> อ่าเตือนท่านผู้ชมไว้นะครับ ถ้าเจอมาแบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนของ เดิมของมันไปนะครับ ซึ่งของเดิมมันเป็นอ่า เฟืองเดียวนะครับ เฟืองเดียวก็คือ ตัวแกนอ่ะ มันจะมีลูกปืนวันเวย์อยู่นะครับ มันจะหมุนได้แค่ข้างเดียวในโหมดของการซักนะครับ นี่นะ เพราะฉะนั้น ตัว คืออะไรตัวเบรกนะครับ มันจะไม่ดึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไม่ต้องถอดออก ดึงออกข้างล่างเลยไม่ได้ปะ
บ้านนี่มันได้
<laughs> อ๋อ
ถัง
ทางไหน แล้วถอดแล้วในน็อตถังอะ ใส่ยากวะ ถอดแล้วก็ถอดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ตอนแรกว่าจะให้ ให้ถอดออกไปเลยไง มีน็อตหลุด <laughs> จนได้ อ่ะถึงไหนแล้ว <laughs> ทีนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ก็เลย ตัดสินใจเอา มันไม่จบปัญหาหรอกตัวเนี้ย คือเราต้องเอาให้ชัวร์นะครับ เพราะเรามีประกัน <laughs> เราตัดสินใจถอดอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาแกน แอล จี ออกนะครับ แล้วจะใส่แกนผานาของเดิมไปนะครับ ถึงแม้ว่าถังซักมันจะเป็นของ Hitachi ก็ตามนะครับ จะใส่แกนพานาเข้าไป ทีนี้ตัวมอเตอร์เขาใส่เป็นของซัมซุงมานะครับ แล้วมันเตี้ยนะครับ มันเตี้ยไปประมาณ อ่า เกือบสองเซนอ่ะหนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปทำการอ่า โมนะครับ แปลงฐานรองมอเตอร์นะครับ ของตัวซัมซุงตัวนี้ให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ให้มันเท่ากับตัวแกน เพื่อให้สายพานร่องมันตรงกันนะครับ โอเค ยาวงานนี้นะครับ คือไม่ขาดทุนนะครับ แต่ว่า <laughs> โคตรเสียเวลาเลย <laughs> นะครับ เรื่องเรื่องขาดทุนมันไม่ได้ขาดทุน แต่ขาดทุนเรื่องเวลานะครับ not in นู่นนั่นนี่ อ่า เข้ามาฝั่งนี้เนี่ยมันจะได้ถอดง่ายเอ้ยเป็นแสงไง โอเค เปลี่ยนแกน <laughs> เปลี่ยนแกนอีกรอบนะครับ แล้วก็แต่งมอเตอร์นะครับ ให้มัน พอดีกับใบ อ่า โมเล่ตัวแกนซักนะครับ ยาวเลยนะครับ งานนี้ โอ้ ช่างนี่โอ้สุดยอดจริงนะครับทำไว้ ตรง ก็ต้องการอ่าต้องทำการขยับ ตัวบูท อ่า ตัวตัวนี้นะเดี๋ยว ตัวโมเล่ของมอเตอร์นะครับ ให้มัน สูงคืน ขยับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ตัว ตัวรองขามอเตอร์ นี่นะครับ ประมาณว่าเป็นบูทเป็นแหวนนะ ให้มันขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าตัวเดิมเขาถอดออกนะครับ เพื่อให้ได้ระยะการใส่ของแกน อ่าแกนซักของ แอล จี นะครับ ตอนนี้ผมจะอ่าผมกำลังใส่ตัว ตัวนี้เป็นของอ่าพานา โดยตรงนะครับ เพราะว่าเอาตัวของ แอล จี มาใส่มันก็จะไม่ อ่า ไม่ถูกหลักการทำงานของเขานะครับ เพราะแกน แอล จี แกน แอล จี มันเป็นระบบสองเฟืองนะครับ เวลา เวลาซักมันต้องตัวเดนต้องทำการดึงหนึ่งจังหวะก่อนนะครับ แต่ว่าของพานา มันเป็นเฟืองเดียว แล้วก็เป็นระบบลูกปืนวันเวนะครับ เวลาซักมันจะไม่ดึงอ่า ผ้าเบรกนะครับ เวลาซักมันจะไม่ดึงผ้าเบรก ทีนี้นะครับ แล้วก็อ่ ตัวเดิมของเขาก็มีแค่สองสายด้วยนะครับไม่ใช่เป็นสามสายเนาะเพราะว่ามันจะดึงเป็นสองจังหวะไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสองสายตอนนี้ทำการเปลี่ยนตัว แกนเดิมเข้าไปนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ทำการประกอบแล้วก็เทสแล้วเนาะ เนี่ยถังมันจะหมุนหมุนซ้ายไม่ได้นะครับมันจะติดลูกปืนวันเวย์ แต่หมุนขวาได้อยู่นะ เนี่ย เพราะตัวเดิมอ่ะก็ใช้แกน แอล จี มาทีเนี้ย แกน แอล จี มันจะหมุนซ้ายขวาได้ นะครับเพราะว่าผ้าผ้าเบรกมันมันสึกแล้วตอนตอนเปลี่ยนใหม่ๆผ้าเบรกยังไม่สึกไง มันก็เลยไม่ ไม่ได้ เสียงดังนะครับก็ไม่มีอะไรมากเครื่องนี้ก็นั่นแหละเปลี่ยน เปลี่ยนแกนเป็นตัวเดิมนะครับแล้วก็ อ่าทำให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับเพราะว่าเขาโมมาเนาะ อ่าแต่งมอเตอร์แต่งแกน นะครับแต่ตัวเดิมยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับตัว ตัวใบพัด อืม ตัวใบพัดก็ตัวเดิมนะครับแต่ว่าน็อตตัวใหม่ผมต้องเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ด้วย อ่ารวมทั้งน็อตน็อตแกนแล้วก็น็อตไอตัวใบพัดนะครับเพราะน็อตแกนมันเสียแล้วนะครับขันไม่ได้แล้ว โอเคครับ